สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูเอวิลครับ ถึงขนาดพ่นค่อนข้างจะย่อยหมานะครับนี้ ถึงเราคัดใช้พันธุ์ไว้แล้ว คลิปนี้เป็นการเสียบยอดขยายพันธุ์ เนี่ยพอเป็นช่างเคฟครับ เก็บไปก้นครับ ครับ วิธีเลือกยอดนะครับ โดยหาย ให้กึ่งเพสลาด โดยประมาณนี้นะครับ ทุกคนน่าจะมีความชำนาญแล้วแต่ให้ดูพอเป็นช่างเคฟครับ ยายอ่อนเกิน อัตราการติดประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตากล้อง อันนี้คือการเปลี่ยนยศ เป็นขนาดของจัมโบ้ครับ เปลี่ยนยศได้เลยครับ ไปดูวิธีต่อไปครับ ครับ นี่คือวิธี เสียบข้างหรือเน็บข้างครับ คล้ายๆกับทุเรียนนะครับ คือต้นนี้ลักษณะของเขา ลูกไม่อร่อยลูกเล็กนะครับ คือ การเปลี่ยนยศ คือการเสียบยศคลิปนี้คือเน้นในเรื่องเสียบยศนะครับ ไปดูต้นเล็กครับ ครับ อ่าอย่างน้อยต้นพันธุ์ ต้นกล้าต้องประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับความสมบูรณ์ ก่อนที่เราจะเสียบยอดเราต้องใส่ปุ๋ยอย่างน้อย ยี่สิบ วันถึงหนึ่งเดือนนะครับเพื่อให้มันมีน้ำเลี้ยงอัตราการติดประมาณ เก้าสิบเก้า ครับต้องใส่ปุ๋ยก่อนล่วงหน้าครับ ครับ อันนี้เราเสียบไว้เปอร์เซ็นต์การติดกับประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไปดูอีกครับ ครับอันนี้คือแค่เราเสียบแล้วพักไว้แล้วนะครับ ดูยอดครับตากล้อง นี่คืออัตราการลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่คือการพักหันมาด้านหลังครับ อันนี้ที่เราเสียบไว้เข้าในกระโจม อันนี้สักเดียวเอาไปพักไว้ อ่า กลางแซงอีกประมาณหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนปลูกได้หรือว่าค่ายต่อได้ครับ มามุมนี้ครับ อันนี้ยี่สิบแปด ครับ อันนี้หลังจะ อบไปแล้วนะครับเมื่อเหมือนเมื่อตะกี้ ครับ ขอประมาณนี้นะครับ กาวไปพักไว้อันนี้คืออัตราการติด ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ครับอธิบายคร่าวๆครับตากล้อง มามุมนี้ครับ อันนี้วันที่ยี่สิบหก อ่าไม่พร้อมกันกับอ่าเราจะให้ ระบายอากาศเพื่อปรับอุณหภูมิ อ่ารุ่งเช้าเราค่อยมา เอาเมื่อต้นเมื่อเมื่อกับต้นตะกี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันครับไปไปดูอีกครับ ครับ เอามามุมนี้ครับ หลังจากเราไว้ในกระจุมอ่าหนึ่งเดือนอบไว้นะครับนี่คืออัตราการรดประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเอาไปปลูกต่อได้เลยครับนี่ ดูครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆทำบ่อยๆจนชำนาญ นะครับนี่คือสามารถปลูกต่อได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ครับเพื่อนๆสวนคุณใจปลูกไม้ปลูกไม้หลากหลายช่วยกดติดตามสวนคุณใจด้วยครับ